สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถามว่าในช่วงปลายปีนี้ก็มีข่าวดีมาฝากให้กับชาวราศีธนูนะครับซอก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนธนูนะครับแต่ข่าวดีของชาวราศีธนูเสียอย่างเดียวนะครับมันจะดีจริงๆก็คงต้องรอให้เข้าสู่กลางเดือนธันวาคมไปเสียก่อน ถามว่าเฮ้ยช่วงปลายพฤศจิกจนถึงกลางเดือนธันวาคมไม่ดีเหรอมันไม่ได้แย่นะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้มันต้องเข้าสู่กลางเดือนธันวาคมไปเสียก่อนนะครับคงอาจจะมีสิ่งที่เป็นห่วงเป็นใยชาวราศีธนูก็มีอยู่เรื่องสองเรื่องนะครับร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวนะครับหลายคนอาจจะมีเรื่องวุ่นวุ่นวายวายนะครับกับคนในครอบครัวมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ลงรอยกันนะครับก็เป็นไปได้หรือหลายๆคนอาจจะแบบโอ้ยฤดูนี้มันฤดูท่องเที่ยวไงซ้อมันจะต้องไปเที่ยวมันต้องไปรับลมหนาวนะครับวันหยุดในเดือนธันวาคมก็มีหลายวันนะครับนะฮะแล้วแถวเดี๋ยวปีใหม่มาอีกโอ้ยเดี๋ยวผมจะไปรับลมหนาวขึ้นดอยขึ้นภูก็แล้วแต่นะครับเอาที่สะดวกใจเอาที่สบายใจนะครับเพราะชาวราศีธนูนั้นนะครับร้อนที่ร้อนทางแล้วก็ในตรงส่วนของชาวราศีธนูเนี่ยถึงตั้งแต่เดือนปลายปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมยังเป็นอานิสงส์ที่ดีนะครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ซ้อเป็นกังวลใจก็คือความใจร้อนของชาวราศีธนูนะครับความรีบเร่งหรือการทำอะไรที่แบบหุนหันพลันแล่นนะครับกับดวงชะตาตนก็อาจจะไม่เป็นผลดีนะครับโอกาสและจังหวะหรือความเติบโตนะครับของชาวราศีธนูก็มีให้เห็น นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะรีบเร่งมันไม่ได้คุณจะใจร้อนกับมันไม่ได้นะครับแล้วที่สำคัญคุณจะใช้อีโก้กับมันก็ไม่ได้ นะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้มันจะกระทบกระเทือนไปในทุกมิตินะพอคุณไปใช้อีโก้ในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะกระทบกระเทือนไปในทุกมิติไม่ว่าจะในเรื่องของการงานเรื่องของความรักเรื่องของการดำเนินชีวิตมันก็จะมีผลกระทบไปหมด นะครับฉะนั้นก็คงขอฝากเตือนนะครับเรื่องของอารมณ์และก็อีโก้ของชาวราศีธนูนะครับนอกนั้นก็คงไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยอะไรมากมายนักนะครับส่วนใครจะไปท่องไปเที่ยวหรืออะไรก็ดูแลสุขภาพตามสมมาภาควรแค่นั้นพอมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ดูโดดเด่นดูน่ากลัวนะครับต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะมันไม่มีอะไรที่ดูโดดเด่นหรือดูน่ากลัวนะครับสำหรับชาวราศีธนูมากนักเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตนนั้นนะครับยังมีกำลังเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาอยู่ฉะนั้นพอมันมีกำลังเป็นราชาโชคนะครับการที่ชาวราศีธนูจะเหน็ดจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะครับก็ยังน้อยกว่าคนอื่นต้องบอกอย่างนี้นะยังน้อยกว่าคนอื่นในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของอะไรก็ตามนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่น้อยกว่าคนอื่นนะครับแต่อาจจะเป็นห่วงในเรื่องของลูกเต้านิดนึงนะครับในเรื่องของลูกเต้าเพราะในตรงส่วนของดวงดาวของลูกเต้าเนี่ย มันมีกลิ่นไอไหมนะครับที่บางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามากระทบกระเทือนมีนะแต่ก็อย่างอย่างที่บอกอะดาวพฤหัสมันยังอยู่ในองศาที่ดีฉะนั้นมันก็จะคุ้มโทษคุ้มภัยได้หมดนะครับหลายๆคนอาจจะคลอดลูกในเดือนนี้ก็จะได้ลูกที่น่ารักน่าชังนะครับนะฮะน่าหยิกน่าตีนะครับนะก็ดีใจด้วยเนาะไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ดาวนั้นยังมีกำลังและสัมพันธ์ถึงดาวเจ้าเรือนตนฉะนั้นชาวราศีธนูนะครับก็จะเป็นชาวราศีหนึ่งที่ต้องร้องขอชีวิตในการทำมาหากินนะครับเงินทองแทบจะล้นอาหล่นทับตัวเองแทบหายใจไม่ออกนะครับฉะนั้นการทำมาหากินในชาวราศีธนูก็เป็นเหตุและเป็นผลแต่เพียงแต่ว่าชาวราศีธนูนะครับ เงินมันเข้ากระเป๋าแล้วทำไมไม่ให้มันอยู่ครับ ให้มันออกทำไมซ้อเดือนที่แล้วถอยรองเท้ามานะครับเดือนนี้ยังจะถอยนาฬิกาอีกบอกไว้เลยนะฮะยังจะถอยนาฬิกาอีกเป็นสมาร์ทวอทช์นะครับเอามาไว้ออกกำลังกายนะเรือนหนึ่งเกือบหมื่นนะครับเรือนหนึ่งเกือบหมื่นก็เตรียมท่าเตรียมเตรียมทำท่าแล้วนะฮะนะครับแอดมินก็ยุเอาเลยเอาเลยนะฮะไม่มีใครห้ามใครนะครับก็คงนะฮะเสร็จแน่นอนนะฮะดาวมันบอกว่าอย่างเงี้ยมันต้องเสียเงินนะครับก็ฟาดเคราะห์กันไปเลยแล้วกันหมื่นหนึ่งฟาดเคราะห์ไปเลยนะก็ช่างหัวมันนะครับก็อ่ะเอาที่สบายใจเราเนาะนะครับหาเงินมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากจะซื้ออะไรให้เป็นรางวัลกับชีวิตก็เอาสมมาพาควรเนาะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดตัดไปก่อนเพราะมันบางทีอาจจะต้องมีรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นกับลูกกับเต้าของเราก็เป็นไปได้ฉะนั้นก็คงขอฝากเตือนเอาไว้หน่อยนะ อ่ะในตรงส่วนของหน้าที่การงานนะครับก็คงต้องบอกว่า ในช่วงต้นเดือนถึงปลายเดือนนะครับดวงดาวนั้นยังอยู่ในองศาที่ไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียแต่อาจจะเป็นห่วงชาวราศีธนูท่านใดที่ทำงานกับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นห่วงหน่อยว่าอาจจะมีอุบัติเหตุได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานกับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายไม่ได้ทำงานที่สูงนะครับก็คงไม่เป็นห่วงเพราะมันเป็นดวงชะตาหัวล้างข้างแตกเป็นดวงชะตาเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่ามัน มันก็ไม่ได้เด่นว่ามาจากอะไรนะครับนะฮะฉะนั้นก็คงอาจจะเน้นหนักมาในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับการทำงานใดๆที่ต้องเสี่ยงอันตรายเช่นใครทำงานที่สูงใครทำงานที่อยู่กับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายก็ต้องดูแลสวัสดิภาพตัวเองเอาไว้ให้มากๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการงานนะครับก็อย่าใช้อีโก้กินนี้ซอบอกไปแล้วนะนะครับว่าในเรื่องของอีโก้มันจะมีผลฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้อีโก้ไม่ดึงดันขัดขืนไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปหน้าที่การงานใดๆก็จะออกมาอย่างราบรื่น นะครับแต่ถ้าเราใช้อารมณ์ใช้ความฉุนเฉียวนะครับ ใช้ความดึงดันขัดขืนในการทำงานก็ไม่ใช่ผลดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยเป็นค่อยไปรีบร้อนไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับนะฮะการขมักเขม้นในการทำงานก็เป็นเป็นเรื่องที่ควรทำแต่ก็ควรทำอยู่ในกรอบเวลาที่เหมาะสมนะครับ อ่ะไปดูในเรื่องของความรักก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อีโก้มันจะเกิดขึ้นแต่อีโก้นั้นไม่ใช่เกิดขึ้นแค่แค่กับเรานะมันเกิดขึ้นกับคู่ครองเราด้วยฉะนั้นต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างคนต่างจะทุ่มจะเถียงต่างคนที่จะเอาชนะทัดทานกันฉะนั้นชาวราศีธนูก็คงอาจจะเป็นห่วงในตรงส่วนนี้นะครับพอเอาชนะทัดทานกันมันมีดาวแห่งความทุกข์โศกเข้ามาฉะนั้นพอมันมีดาวแห่งความทุกข์โศกเข้ามานะครับในเรื่องของความรักความใคร่น่าจะเป็นเรื่องเดียวที่ซ้ออาจจะห่วงมากที่สุดของชาวราศีธนูขอให้โชคดี